หลานของพ่อพระเจ้าใหญ่
กราบสวัสดีครับ
เขียนชื่อลูกก็ได้
สวัสดีครับ
เขียนชื่อพ่อชื่อแม่ก็ดี
สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้
ไป
เป็นมื้อ
คนเลยนำรายชื่อ
ช่วงเทศกาลออกพรรษาเนาะ มื้อนี้ 14 ค่ำ
ขึ้นไปไว้ อยู่ในตักพ่อพระเจ้าใหญ่อยู่ในวันที่8
เดือน 11
19ครับ
เป็นช่วงเทศกาลออกพรรษา ผมก็ได้มา
เรียกมา
กราบ
พี่น้องมากก็ดีอกดีใจ
พระ ที่ผมเคารพนับถือที่ผมศรัทธาในตัวองค์พระ
ได้ท่าน ได้บริจาค 1 บาทก็ได้10 บาทก็ดี
ซึ่งเป็น
นะครับ
พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนั่นคือ
แต่ว่าโอ้ มีหน่อยหลายโอ้เพิ่น
พระเจ้าใหญ่
เขาได้
อยู่ที่วัดหงส์
บริจาคท่าน
อำเภอพุทไธสงนะครับ
ท่านหน่อยให้ได้หลาย
ผมก็มาดูนะครับมาประจำ
ค่อยให้ได้กอบ ออกมากินมาทานเป็นยังว่า
ในการ
แม่เนาะถ้าก็อะไรก็ได้ดอกครับ
ไหว้พระ ในการทำบุญ บ้านผมก็ถือว่า ไกลบ่ก็ บ่ไกลบ่ไกลนะครับก็พอมีโอกาสก็มานะครับ มากราบมาไหว้ ซึ่งเป็นองค์พระที่ พี่น้อง ชาวไทยก็คงสิทราบดีครับเป็นพระเก่าพระแก่พระโบราณ ซึ่งผมก็ คลิปนี้ผมจะบ่ได้เข้าไป เอากล้องเข้าไปถ่ายในองค์พระนะครับ ผมก็สิ พา พี่พาน้องนะครับเบิ่งรอบๆบริเวณในการ ทางคณะกรรมการเพิ่นเตรียมการจัดการจัดงานในช่วงเวียนเทียนออกพรรษากัน เบิ่งแล้วก็ค่อนข้างสิ งามนะครับ ที่มีการตกแต่งภายนอก อันนี้ผมมายามเว็นนะครับบังเอิญยามคืน บ่มีเวลาได้เข้ามา ก็มาในช่วงประมาณจัก10 โมง 11 โมงประมาณนี้นะครับ เบิ่งแล้วก็ภาพ สวยงาม สะอาด ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง พระดั้งเดิมนะครับพระพุทธรูป พระเจ้าใหญ่ พี่น้องในโซนนี้ก็คงสิได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในช่วงเทศกาลออกพรรษากัน ซึ่ง ยามเว็นในช่วงเวลานี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็หลาย พอสมควรพี่น้องเบิ่งแล้วผมก็ชาวไทยทั่วๆไปล่ะนะครับ มากราบมาไหว้บ่ว่าสิเป็นงาน หยังก็แล้วแต่มาบนบานศาลกล่าวมา ขอพร มา รดน้ำขอพรต่างๆนี่เพิ่นก็มานี่นะครับ ซึ่งผมเกิดมาผมก็ ได้ยินว่าวัดนี้คือวัด ที่ พี่น้องในโซนนี้เคารพนับถือ แต่เบิ่งแล้วก็ทั่วไทยคือว่าน่ะเนาะ
ด้วยมีขนมนมเนยอยู่โต๊ะนี่นะครับ
แล้วก็ ที่มาก็เพื่อความสบายอกสบายใจ
พี่น้องบริจาคแล้วก็หยิบเอาเลยเอาไปฝากลูกฝากหลาน
ที่มาก็หมายความว่าผมก็ มีความ
เป็นอาหารทิพย์
เคารพนับถือ
สำหรับอยู่โต๊ะนี่ครับอยู่ทาง
แล้วก็
มีผู้บอกอยู่นี่มาบริการ
ยึดถือ ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นอย่างดีละนะครับสำหรับวัด
มาทานแล้วก็มาหยิบเอาแนวอยู่แนวกิน
นี่เพิ่นประดับไฟประดับโคมเป็นโคมไฟนะครับส่วนเทศกาลออกพรรษานี่สวยงามนะครับ
อาหารทิพย์ให้ปลุกเสกอาหารเหล่านี้ให้เป็นยา
ตกแต่งประดับ ประดาสวยงาม
เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ทั้งหลาย
แลงมันก็สิมีการเวียนเทียน ในมื้อ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เพ็ญ14ค่ำเดือน 11 แล้วก็
หายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้
มื้อ 15ค่ำเดือน11นะครับรายละเอียดต่างๆผมก็บ่ได้สอบถามผู้ใดดอกนะครับเนื่องจากว่า
สิ่งบ่ดี ยับออกไปเคี่ยนออกไปเคราะห์ให้หนีไป
ทางคณะกรรมการช่วงนี้ก็อาจสิอยู่บ่หลายเท่าใด ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปกราบ ชั้นบน องค์พระเบิ่งแล้วเบิ่งยามใดก็ ร่มรื่นร่มเย็นครับยิ่ง ช่วงนี้ก็คนบ่ค่อยหลายนะครับแต่ก็เป็นช่วงเทศกาล นมัสการพระเจ้าใหญ่แล้วโอ้อันนั้นคนหลายแฮง ซึ่งงานนี้ส่วนมากเพิ่นสิจัด ในเดือนยี่เดือน3ประมาณนั้นนะครับงาน นมัสการพระเจ้าใหญ่ช่วงเดียวกันกับงานพระธาตุ นครพนมแล้วก็ไล่ๆกันกับงานพระธาตุนาดูน ครับซึ่งเป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยล่ะนะครับบ่แม่นว่าตั้งแต่ชาว จังหวัดสารคามหรือว่าชาวจังหวัด บุรีรัมย์ แล้วก็มาตามสาธิตนะครับผมเองก็ จัง งานพระธาตุจังซี่ผมก็ไปทุกปีนะครับพระธาตุนาดูนแล้วก็ เลยมานี่แหละนะครับวัด พระเจ้าใหญ่เฮานี่แหละนะครับซึ่ง เป็น สิ่งที่ พี่ๆน้องๆหลายผู้หลายท่านก็คงสิ เคารพนับถือคือกันกับผมเนาะเพราะว่า แต่กี้แต่ก่อนนี่ไผสิเลิกเหล้าเลิกยาไผสิ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นะครับต้องมากราบไหว้องค์พระเพิ่นนะครับแล้วก็เพิ่นก็ดลใจ ให้ได้ สมดังความปรารถนา ช่วงเทศกาลออกพรรษาปีนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อมาร่วมทำบุญ ออกพรรษานำเพิ่นนะครับมากราบ พระ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่พวกเฮาพี่น้องชาวไทย เคารพบูชาครับผมขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ